สวัสดีครับ อยู่กับบุ๋มในช่วงรอบรู้รถฟอร์ดนะครับ วันนี้จะมีทริคดีๆ ในการตั้งค่า Sync โฟร์ เอ นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลหรือขับรถเวลากลางคืน แล้วแสงแยงตานะครับ เราต้องการปิดหน้าจอหรือพักหน้าจอให้มืดลงนะครับ มันจะมีวิธีการกดอยู่นะครับ เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ไปดูเลยครับ เวลาขับรถตอนกลางคืนแล้วหน้าจอแยงตานะครับ อยากลดแสงนะครับทำยังไงนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ตัดความรำคาญเลยนะครับ เรามาที่ตั้งค่านะครับ เริ่มเลยนะครับ ไปที่ตัวรูปรถนะครับ แล้วเราสังเกตนะครับ ไปที่ทั่วไปนะครับ พอทั่วไปเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาหมวดหน้าจอนะครับ อ่า นี่หน้าจอ แต่ตรงนี้นะครับ เราตั้งเป็นอัตโนมัติไว้แล้วนะครับ ก็คือตอนกลางวันหน้าจอจะเป็นสีขาว ส่วนตอนกลางคืนหน้าจอก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเรารำคาญนะครับ เพื่อมันแยงตาเรา เราก็มาปิดหมวดมืดนะครับ ตรงนี้ก็คือหมวดมืดนะครับ แล้วก็ปิดเลย พอใช้เป็นหมวดมืดก็จะเป็นสีดำแล้วนะแล้วนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราอันนี้หมวดสว่างนะครับ อันนี้อัตโนมัติ เวลากลางวันน่ะ ถ้าเราตั้งอัตโนมัติไว้เวลากลางวันหน้าจอจะเป็นสีขาว ส่วนตอนกลางคืน หรือเราลงอุโมงค์หน้าจอจะปรับอัตโนมัติให้มันเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเราไม่ไม่พอใจอีกนะครับ เราต้องการปิดหน้าจอมันไปเลย ย่อขนาดไปเลยนะครับทำยังไง อ่า เราดูตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า หน้าจอรูปแบบย่อนะครับ เรากดปิดไปเลย อ่า ก็จะขึ้นเวลาปกตินะครับ แต่ถ้าเราเปิดวิทยุ วิทยุก็ยังทำงานปกตินะครับ อ่า แอปพลิเคชันที่เราเชื่อมกับตัวรถก็ยังทำงานปกติ แต่เพียงหน้าจอเราพักไว้เป็นสีดำปกติ ขึ้นแค่วันที่แล้วก็เวลาเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นทริคดีๆนะครับ เวลาขับขี่จะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบแสงแยงตา มันสามารถเบาแสงได้ ลดแสงได้นะครับ หรือปิดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ford Rama ห้า ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปดีๆ คลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณครับ